เมนูนี้ชื่อว่า ทับทิมกรอบนะครับ อร่อยมากเลยครับทับทิมก็ texture มันเป็นแบบ กรุบกรุบหนึบหนึบกรอบกรอบๆนะครับ ถือว่าโอเคเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Story day Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะอยู่ก็จะมาทำคลิป เปย์แฟนหนึ่งวันนะคะ เย้ ก็คือวันนี้เป็นวันครบรอบหนึ่งปีสี่เดือนของเรานะคะ เย้ แบบเร็ว เร็วมากเลยนะคะ ตอนแรกอ่ะคุยกันไว้ว่าจะไปทำคลิปที่ร้านของหวานนะคะ เป็นร้านขนมไทยนะคะ แต่ว่าก็คิดยังไม่ออกไงว่าจะทำคลิปทำเป็นคอนเทนต์แนวไหนนะคะ ก็พอดีว่ายุ้ยก็ปิ้งปิ้งไอเดียขึ้นมานะคะ ว่าไหนๆก็มาถึงหนึ่งปีสี่เดือน ก็เป็นวันครบรอบหนึ่งปีสี่เดือนของเราพอดี ก็คือแต่ก่อนน่ะเต้ยก็คือเปย์เขาเยอะมาก ไม่ว่าจะซื้อรองเท้าเสื้อผ้านู่นนี่นั่นของอะไรขนมอะไรเงี้ยก็เต้ยซื้อให้เขาเยอะมาก แต่เขาอ่ะไม่เคยซื้ออะไรให้เต้ยเลยนะคะ ก็เลยเออแบบ ถือโอกาสนี้ทำคลิปเซอร์ไพรส์เออไม่ใช่เปย์เปย์แฟนแล้วกันนะคะ ก็ เออรอรอต่อไปนะคะ รอเต้ยทักมาแล้วเราก็จะลงไปนะคะ ตอนนี้ก็นางก็น่าจะกำลังเดินทางอยู่นะจ๊ะเราก็จะมาแอบส่องเต้ยนะคะ ว่าเต้ยมาหรือยังนะนี่ทุกคนเห็นถนนไหม นี่เต้ยก็จะเต้ยก็จะเข้ามาตรงนี้นะคะ นี่ทางนี้ทางนี้เลยนะคะ ก็รอนางต่อไปนะคะรอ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  ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปรอเต้ยข้างล่างนะคะเต้ยเมื่อกี้โทรไปถามนางบอกว่านางกำลังจะออกมานะคะ
Okay.
ค่ะก็รอเต้ยอยู่หน้าหอนะจ๊ะ เมื่อไหร่จะมาโอ้ยผมคือเป็นแนวนี้วะ ผมพัดผม รอรอรอต่อไปรอต่อไป โอ้ยหัวฟูหมดแล้ว ไอหมาอย่ามากวนฉัน มีหมาน้อยเอ้าหมาน้อยหาย นี่ไปแล้วไปเลย ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน มีคนมาแล้วนะคะ มีไอ้ขี้งอนมาแล้ว เสียงรถมาแล้วทุกคน เสียงรถนี่ไงมาแล้ว ไอ้ขี้งอนมาแล้ว เอาทำไมไม่มาทางนี้ล่ะ
ทำอะไรอยู่
ใคร นี่ใคร นี่คือใคร นี่คือคนขี้งอนนะคะทุกคน งอนยิ่งกว่าขนตาก็คนนี้แหละ เออ อย่าดึงนี่ล่ะมันเจ็บ ใช่ไหม ใช่ สวัสดีหน่อย ไหว้พระเถอะลูก
ว่าแต่
เราจะไปไหนกัน
เธอบอกว่าเธออยากกิน ของหวาน
เขาไม่อยาก
เธอไม่ใช่
ไม่ ไม่ใช่เขา ตกใจหมดว่าเธอจะทำอะไรเขา
ไปยัง
ไปค่ะทุกคน ไปกันได้แล้ว บาย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่หน้าร้านแล้วนะคะ เมื่อกี้เราก็ได้ไปสั่งของนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายลืมถ่ายไว้นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นบิลที่เราสั่ง เราสั่งมานะคะ ก็ทั้งหมดก็ เอ่อร้อยกว่าบาทนะคะ ก็ถือว่าไม่แพงนะคะ สี่อย่าง สั่งมาสี่อย่างนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะคะว่า อ่า เราจะ ได้กินอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็อาหารจะอร่อยแค่ เออไม่ใช่อาหารสิ ของหวานจะอร่อยแค่ไหนนะคะ ก็นี่นะคะ คนตากล้องของเรา
ว้าว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ตากล้องเสวันนี้เป็นไอไอขี้งอน
อะไร
สิทธิพิเศษนะคะ ได้นั่งหน้าร้าน
ไม่ใช่สิทธิพิเศษหรอกข้างในคนมันเต็ม
จ้า ข้างในคนมันเต็มจ้า โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็พาคนขี้งอนมาถึงร้านแล้ว แล้วก็สั่งสั่งของหวานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ นี่นะคะก็ งอแล้วนะ หายงอนได้แล้ว
งออะไร
จะมางออะไรเธองอนเขาเมื่อคืนเธองอนเขาเมื่อคืนเธอหายงอนเขาได้แล้ว
เขาเขาเขางอนอะไร
แล้วก็วันนี้ค่ะ เป็นวันครบรอบหนึ่งปีสี่เดือนของเรา เขาก็เลยมาเปย์เธอ เพราะว่าเขาอ่ะไม่เคยซื้ออะไรให้เธอเป็นของขวัญเลย มีแต่เธอซื้อให้เขา เขาก็เลยเป็นขอ ขอเป็นคนเปย์อีกหนึ่งวัน ขอเป็นคนเปย์เธอหนึ่งวันนะคะ
อ่า
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ก็อยู่ร้านร้านซ่อนกลิ่นนะครับ
ซ่อนกลิ่น
อ๋อซ่อนกลิ่นครับผมขอโทษนะครับ
ร้านซ่อนยิ้มค่ะ จะมาเปลี่ยนชื่อร้านเขาไม่ได้
โอเค เดี๋ยวไปดูอินเสิร์ตกันเลย
ค่ะ ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะคะ เลย ก็ เห็นได้ถึงความอร่อยนะคะ จากที่เรากินหมดเมื่อกี้ ก็ <coughs> วันนี้นะคะก็ สุขสันต์วันครบรอบหนึ่งปีสี่เดือนนะคะ เย้
น่ากิน
ก็ให้คนให้คนดูมาคอมเมนต์แล้วกันว่าอยากให้พวกเราไปกินอะไร แล้วก็ไปกินร้านไหนในศรีสะเกษนะคะ ไป ที่ไหนทำอะไรแล้วก็พวกเราทำได้หมดเลยขอแค่ทุกคนคอมเมนต์มานะคะ บอกมา ก็คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคน เออลืมลืมลืมใครที่อยากมาร้านนี้ก็มาได้นะคะ ก็ร้านอยู่เอ่อในเมืองศรีสะเกษนี่แหละค่ะ ค่ะ ตามนั่นแหละค่ะ ถ้าหาไม่เจอก็หาเอาค่ะ โอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ใครที่อยากมาร้านนี้นะคะ ร้านมีร้าน
ร้านต้นอิฐนะครับ
ซ่อนอิฐนะคะ
จะอยู่ติดกับร้านต้นโอ๊กนะครับ ร้านต้นโอ๊กเป็นร้านหมูกระทะนะครับ อยู่เส้น หลังโรงเรียนสตรีนะครับ เนี่ยแหละครับ
ใครอยากมาก็มาได้นะคะ แต่ว่าก็เอ่อ คนก็จะเยอะนิดนึงนะคะ ก็ดูได้นะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ คนเต็มคนแน่นหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ พวกเราได้มานั่งหน้าร้านเลยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เขาก็มีเมนูให้เลือกหลายอย่างเลยนะคะ พวกน้ำใครที่แบบ <coughs> เอ่อรักสุขภาพอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีอันนี้ เอ่อเหมือนที่ สั่งเมื่อกี้เนาะน้ำอันนี้ก็จะเป็น เธอไปสั่งน้ำอะไรนะ
น้ำใบเตย ตะไคร้อะโลเวล่าครับผม
ค่ะ ตามนี้แหละค่ะ <laughs> เราเราจะพูดซ้ำไม่ได้นะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กด
ไลค์ก่อนสิ
อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด
ไลค์
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเรานะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย